จำนวน1ล้าน2,000บาทสำหรับก่อสร้างโรงงานนมผงน้องโพและทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้จัดตั้งคณะกรรมการบริษัทผลิตภัณฑ์นมนองโพจำกัดพระบรมราชานุมัติให้โอนกิจการของบริษัทให้กับสหกรณ์และส่งรับไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์ ต่อมาทรงโปรโดให้ก่อตั้งมูลลนิธิพระบารมีปกล้าในพระบรมราชูปถัมภ์โดยได้พระราชทานเงินจำนวน1 2 9 0 0 0บาทสำหรับเป็นทุนก่อตั้งและให้นำดอกผลอันเกิดจากหุ้นที่ได้จากสาหกรณ์ขึ้นทุนกล้าวเพื่อเป็นทุนการศึกษาแก่บุตรที่ดาของสมาชิกและเป็นทุนการศึกษาค้นคว้าวิจัยเกี่ยวกับการเลี้ยงโคนมและอุตสาหกรรมส่งผลให้กเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมตลอดจนครอบครัว มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นตามลำดับต่อมากลุ่มกเกษตรกรผู้เลี้ยงโคโนมนองโพจึงได้น้อมกล้าวน้อมกระหม่อมสร้างคันไถไม้สมอประกอบด้วยชุดคันไถแอกเทียมพระโคฐานรองและธงสามชายสำหรับใช้ในพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญค่ะเมื่อมีอาชีพการเลี้ยงโคนมก็คืออาชีพพระราชทานเนี่ย ก็สามารถที่จะมีรายได้เข้ามาจุนเชือ้อครอบครัวสามารถที่จะส่งลูกไปเรียนหนังสือนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งนะครับน้องโพก็สนับสนุนในเรื่องของสวัสดิการนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทุนการศึกษาในส่วนหนึ่งแล้วแต่ว่าเกษตรกร,รผู้เลี้ยงโคโนมนีจะรู้ดีนะครับว่าเมื่อมีนมมาส่งให้กับน้องโพ10สิบวันก็ได้เงินตรงนี้ไปสิบวันก็ได้เงินไปเพราะ,ะนั้นในครอบครัวเนี่ยสามารถที่จะส่งลูกหลานนั้นเรียนระดับปริญญาตรีปริญญาโทได้นะครับหลายท่านด้วยกันนี่คือ อาชีพประธานที่พอ่อหลวงนั้นมอบให้กับพวกเราแล้วก็อย่างที่เรียนนะครับว่าอันไหนที่เราสามารถที่จะมีการพัฒนาแล้วก็ส่งต่อให้กับลูกหลานได้มาสานต่ออาชีพต่างๆเหล่านี้นะครับเราก็จะปลูกฝังนะครับ